สวัสดีค่ะ นางสาวเพ็ญวรางวุฒิสิรินุกูลนะคะ เป็นประชาชนอยู่ในชุมชนนี้นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์จึงเห็นความสำคัญ แล้วก็เอามาส่งเสริมให้ชุมชนได้ทำเรือลำนี้ก็เพราะว่า แถวเนี้ย ชุมชนพื้นเนี้ยจะใช้เรือกันเยอะ แล้วก็อยากจะส่งเสริมว่าให้พื้นที่เนี้ยได้มีนวัตกรรม เพื่อจะเสริมให้เสริมให้ประชาชนในชุมชนได้มีรายได้ โดยการเอาโครงการการทำเรือเนี่ยค่ะ มาให้ชุมชนเราได้เรียนรู้แล้วก็ทำเพื่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชนนี้ แล้วก็จำหน่ายสู่ด้านนอกหรือสู่ต่างประเทศ เพราะส่วนมากแล้ว ฝรั่งเขาจะชอบ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็น handmade ค่ะ อันนี้ก็เลยจะเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเขาสนับสนุนให้ชุมชนเราได้ทำแล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่า ส่งเสริมรายได้ แล้วก็จะเป็นชื่อเสียงให้กับชุมชนของเรา ในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลเขาตอนนี้เขาอุดหนุนอยู่ค่ะ ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์มากนะคะ ที่เห็นความสำคัญแล้วก็เห็นว่าคนในชุมชนเรามีความสามารถและได้ส่งเสริมให้เรา แล้วเราพวกเราก็ต้องขอขอบคุณและเราก็ยินดีมากๆค่ะ ที่ได้ทำพวกนี้ ขอบคุณค่ะ